สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยบูมบอยรถบ้านสาขาราชบุรีวันนี้ขอเป็นถึงคิวสาขาน้องใหม่ราชบุรีบ้างแล้วกันนะครับไม่ได้มากันนานวันนี้มาเจอกันหน่อยไหนๆเจอบูมในบอยรถบ้านแล้วก็ต้องเจอรถสวยๆแน่นอนวันนี้พาไปดู Isuzu All New Isuzu ปี 2013 X Series เครื่องยนต์ 2.5 VGS ตัว Z นะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้ คันนี้แอบกระซิบว่า รถบ้าน เป็นรถบ้านมือเดียว ที่นำมาเสนอเนี่ยรถบ้านมือเดียวแท้ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดลึกๆกันเลยว่ารถคันนี้ ที่มาที่ไปเป็นยังไงรถสวยแค่ไหนทำอะไรมาบ้างไปดูกันเลยครับ นี่ตัวรถนี่ตัวถังสีดำ ดำตรงรุ่นลงเล่มสีดำตรงรุ่นไม่เคยกลับสีเปลี่ยนสีใดๆมาทั้งสิ้น กระจังหน้าโครเมียมแบบเดิมๆ ตัดด้วยคำว่าอีซูซุสีแดงนี่เอกลักษณ์ของอีซูซุเขาเลย ตัวอีซูซุต้องสีแดง ไฟมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light Daytime Running Light คือไฟที่เราจะติดได้ตั้งแต่ตอนกลางวันติดตลอดติดตอนกลางวันตลอด นี่เลย พอเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาข้างๆก็จะเจอล้อแม็ก16นี่ แม็กไม่เหมือนใครแม็กไม่เหมือนใคร6รูสวยๆตัดสีทอง ผมบอกว่าเจ้าของแต่งมาสวยมากคันนี้ ผมรับซื้อมาไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะเจ้าของเป็นคนรักรถ และดูแลรถมาค่อนข้างดี ไปต่อด้วยไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวตัวใหม่นี่อยู่ข้างกระจกแล้วจะไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ข้างกระจกเลย เห็นกันชัดเลยแล้วก็คำว่า Highlander แท้ๆจากศูนย์แท้ๆเลย และสำคัญ ตัว Highlander ก็ต้องมีอะไรบันไดนี่บันไดเดิมๆพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานนะครับ นี่ดูเลยดูเลย มาถึงลืมพูดถึงแม็กแล้วพูดถึงยางบ้าง ยางใหม่อีก4เส้น บอลรถบ้านจัดยางใหม่อีก4เส้น ขับกันไปเลยลุยกันไปเลย สบายๆแล้วก็มีบาร์หลัง บาร์หลังนี่ เป็นของเดิมนะเขาเรียกว่า X Series ถ้า X Series จะต้องมีบาร์หลังแบบนี้ของอีซูซุเขาเลย ด้านหลังเลย ด้านหลังมีกล้องมองหลังพร้อมนะครับพร้อมใช้กล้องมองหลังนี่ เปิดกระบะดูใหม่แม็กไลเนอร์เดิมๆของอีซูซุเลยเดิมๆของอีซูซุเลยครับแม็กไลเนอร์ เป็นยังไงครับคันนี้บุ๋มต้องบอกก่อนเลยว่า ลูกค้าเอาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ จะลุย จะขับสวยๆในเมืองได้หมดรถทรงดีมากบอกเลยไปดูด้านนี้นี่นะครับ สีเดิมทั้งคัน รถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน แล้วก็ดูผมแนะนำอย่างหนึ่งว่า ช่วงล่างสุดยอดคันนี้เพราะแอดมินดูข้างล่างเลย ดูครับ ช่วงล่างทำไปหลายหมื่น ผมบอกเลยว่าต้องมีหลายหมื่น นี่ ทำช่วงล่างไม่ให้พร้อมใช้อีกหลายหมื่นแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามีอะไรบ้าง
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
อ่ะมาดูภายในกันต่อครับ ภายในเนี่ยจะมีจอ กล้องมองหลัง แล้วก็ พวงมาลัยเดิมๆ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็แคปจะเปิดได้แล้วนี่ พอเป็น All New แคปจะเปิดได้ นี่ครับ เปิดแคปได้นั่งขึ้นนั่งสบายบันไดมีขึ้นลงง่ายมาก จบในคันเดียวเลย อีซูซุแบรนด์หลักทุกคนรู้ว่าสุดยอด และเดี๋ยวผมจะพาไปดู signature หัวใจของคันนี้ว่ามันไม่เหมือนเพื่อนตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะมาดูกันต่อ ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องสวยมาก เปลี่ยนท่ออินเตอร์มาให้ไม่ต้องเป็นท่อยางแล้วเป็นเหล็ก เป็นสแตนเลสให้เลย ท่ออินเตอร์เรียบร้อย เครื่องเนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับเจ้าของเดิมแต่งสวยอย่างเดียว ผมได้ทดลองแล้วว่าเครื่องเกียร์เดิม ไม่มีการไปยุ่งทำเครื่องอะไรทั้งสิ้นแค่ลูกค้าเดิมแต่งสวยงาม บอกแล้วว่าคันนี้เจ้าคันนี้ ลูกค้าเดิมดูแลมาดีมาก มาถึงจุดไคลแม็กซ์และที่ทุกคนอยากจะรู้อยากจะทราบ คันนี้ผมบอกเลยนะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ ตอนนี้ฟรีดาวน์ผ่อนปกติคันนี้ผ่อน 9,000 เครดิตดีประวัติดีผ่อน 9,000 แต่เดือนนี้โปรโมชั่นของบอยรถบ้านคือช่วยผ่อน1ปี ดอกเบี้ย 0% อีก1ปี ปีแรกคันนี้เจ้าคันนี้นะ ผ่อนไปเลย 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นและผมย้ำเลยว่า ทุกอาชีพออกที่ผมได้หมด ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนวันนี้นะก็ฝากกับเจ้าคันนี้ไว้1คัน บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยลืม ช่องทางการติดตามผมฝากหน่อยเถอะ ฝากเพจบอยรถบ้าน4สาขา นะครับแล้วก็ฝาก YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี ตอนนี้มีมาใหม่นะ TikTok ใช่ป่ะ TikTok บอยรถบ้านเพชรบุรีกำลังโอ้โหกำลังสนุกเลยก็ฝากด้วยนะครับแต่ถ้าใครจะติดต่อบูมเดี๋ยวบูมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างวันนี้บูมก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ